สวัสดีครับ ผมมาพอกันกับเซลแมนครับมื้อนี้เราอยู่กันที่ คูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ อันนี้เป็นรถมือสองครับ รถมือสองที่ปรับสภาพให้ลูกค้าแบบงามๆเลยครับผม รถเขามีทั้งแบบชุดใบมีดดันดินแล้วก็ชุดบุ้งกีนะครับ ส่วนราคานั้นจะแตกต่างกันไปนะครับเนาะรถมือสองกับราคาบ่ได้สูงครับปรับสภาพให้ฟรีเก็บให้ใหม่ฟรีเบิดเลยนะครับอย่างเดียวอีหยังเพิ่นเปลี่ยนให้ใหม่เบิดเลยนะครับผมแล้วก็ พวกสีอิหยังเก็บให้ใหม่เบิดคันเลยครับตัวนี้แค่500,000กว่าบาทนะครับราคาเงินสดเริ่มต้น 500,000 กว่านะครับสำหรับ L5018 SP นะครับพร้อมอุปกรณ์พร้อมนะครับผมหน้าหลังพวกติดบุ้งกียังสีกามีนะครับ ราคาก็อยู่แค่ประมาณ 400,000 กว่าถึง 500,000 นะครับผมบ่ว่าจะซื้อสดหรือผ่อนก็ได้นะครับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นพร้อมลงหน้าเฮ็ดให้นะครับผมส่วนลดเงินดาวน์ ได้มาแบบ คุ้มสุดคุ้มนะครับผมช่วงนี้ผู้ใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับ ทางคูโบต้าบ้านดุงทักแชทเข้ามาได้นะครับผมหรือว่า โทรเบอร์โทรศัพท์ 0610244343 อันนี้เบอร์เซลแมนนะครับ ติดต่อทาง เฮียเลี้ยงกันได้นะครับผมแล้วก็อันนี้ครับรถ ลูกค้าเอามา turn นะครับรถงามๆเลยนะครับผมนี่ ลูกค้าเอามาเปลี่ยนใหม่รถสภาพไม่ไหม้เอี่ยมๆเลยครับ ผู้ใดอยากได้รถสภาพไม่ไหม้ยังซี่ติดต่อเข้ามาด่วนๆเลยนะครับผมช่วงนี้รถมีให้เลือกหลายนะครับถ้าซ่าบ่ได้งามคือเขานะครับเด้อผู้ใดอยากได้งามๆฟ้าวเข้ามาเลยครับข้างหลังเขามี รถมือสองเต็มเลยครับผมนี่อันนี้แค่ข้างหลังนะครับอันนี้แค่ข้างหลังมีเบิดทั้งรถน้อยรถใหญ่นะครับรุ่น B รุ่น L รุ่น MU รุ่น M นะครับรถเกี่ยวรถขุดเขามีเบิดเลยนะครับอันนี้แค่ข้างหลังนะครับข้างหน้าเขามีอีกเพียบเลยครับผมจอดอยู่หน้าร้านมีให้เลือกเต็มเลยครับช่วงนี้ส่วนรถหลายๆอย่างสี่นะครับอยากแนะนำให้พี่น้องเขาฟ้าวเข้ามาจองนะครับจับจองไว้นะครับช่วงนี้ยังทันล่วงหน้าอยู่สร้างของเฮากะกำลังเร่งบริการซ่อม ปรับสภาพให้ใหม่นะครับพร้อมใช้งานคุณนะครับรถเฮาจองไว้เต็มเลยครับที่เห็นอยู่หันก็คือรถที่จองหมดแล้วนะครับผมส่วน ผู้ใดอยากรู้เรื่อง ค่างวดราคาหรือดาวจังใดก็จังโทรเข้ามาสอบถามทางบริษัททักแชทกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์เข้ามาเลยครับคอมเมนต์เข้ามาได้ทุกรูปแบบเลยครับอยากสอบถามรุ่นใดคอมเมนต์เข้ามาเลยมีทั้งใหม่ทั้งมือสองนะครับผมโปรโมชั่นดีๆอย่างสี่อย่าพลาดครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ